มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มก็สิเอาวิธีการใส่ใบดอกทิวลิปมาให้เบิ่งเด้อจ้า การใส่ใบนี่ก็สิมีสามแบบเนาะจ้า เรามาเริ่มกันเลย แบบแรกให้ตัดริบบิ้นห้าเซนติเมตรจ้า แล้วเราก็ติดกาวสองหน้าไว้ตรงปลายริบบิ้นเด้อจ้า จากนั้นให้เราสอด สอดเข้ากับตัวดอกจ้า จากนั้นก็บีบกาวให้มันแน่นนะจ้า สอดเข้าไปก่อน เราสอดสี่เส้นนี่เราก็สิสลับ สลับวางกันเนาะจ้า เว้นช่องหนึ่งแล้วก็ไปสอดอีกช่องหนึ่งจ้า แบบนี้เลย เราก็สิสอดเข้าจากข้างหลังเด้อจ้า ให้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งจ้า จากนั้นก็กดกาวสองหน้าให้มันแน่นจ้า สอดปลายริบบิ้นสีเขียวให้ไปโผล่อีกข้างหนึ่งจ้า แบบนี้เลย กดกาวให้แน่นจ้า จากนั้นเราสิทำการตัดเด้อจ้า ตัดให้มีความปลายแหลมแบบนี้จ้า ใบที่ได้แบบแบบที่หนึ่งก็สิเป็นแบบนี้จ้า ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดแบบที่สอง ตัดริบบิ้น ห้าจุดห้า เซนติเมตรจ้า ตัดปลายตรงทั้งสอง จากนั้นเราก็สอดเข้าใต้กลีบแบบนี้จ้า สอดเข้าไปในรูของกลีบเนาะจ้า จากนั้นเราก็มาสอดเข้ารูอีกด้านหนึ่งจ้า สำหรับบุ๋มเฮ็ดนี่บุ๋มก็สิบ่ได้ติดกาวเด้อจ้า ถ้าผู้ใดย้านมันบ่แน่นสิติดกาวสองหน้าก็ได้จ้า การสอดเราก็สอดเข้าตามลายของดอกเลยจ้า แบบนี้เลย เราก็สิสอดครบทั้งเบิดทั้งแปดเส้นเลยจ้า สำหรับการเฮ็ดใบแบบนี้ก็สิมีความง่ายเนาะจ้า แล้วไว บ่ซับซ้อนเลยจ้า สอดตามลายอย่างเดียวเลย เราก็สิสอดไปเรื่อยๆเนาะจ้าจนแล้ว จนครบแปดเส้น นี่พอครบแล้วเราก็สิได้ใบแบบที่สองในลักษณะแบบนี้จ้า เฮ็ดง่ายจ้า แล้วไว ใบแบบที่สามก็สิเป็นแบบนี้จ้า ตัดริบบิ้นเส้นสีเขียวยาวห้าสิบเซนติเมตรเด้อจ้า ข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งแหลม สอดให้มาส่ำนี้จ้า ให้พอโผล่ซื่อๆ จากนั้นพับริบบิ้นกลับแบบนี้จ้า กรีดให้เป็นรอยจ้า แล้วก็พับกลับมาอีกรอบหนึ่งจ้า กรีดให้เป็นรอยแบบนี้เด้อจ้า จากนั้นเราก็สอดเก็บปลายริบบิ้นจ้า เพิ่นก็สิไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งจ้า แบบนี้เลย จากนั้นเราก็พับคือเก่าจ้า พับลงมาแบบนี้จ้า แล้วก็กรีดให้เป็นรอยจ้า แล้วก็พับกลับอีกเทื่อหนึ่ง เราก็สิกรีดให้เป็นรอยคือเก่าจ้า จากนั้นเราก็สอดเก็บปลายริบบิ้นนะจ้า เราก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้า พับลงมาแล้วก็กรีดให้เป็นรอยจ้า จากนั้นก็พับกลับลงมาอีกเทื่อหนึ่งจ้า สอดเก็บปลายริบบิ้นคือเก่า พับกลับลงมาจ้า ปลายริบบิ้นก็สิอยู่ข้างขวาแบบนี้จ้า แล้วก็พับกลับจ้า พับกลับแล้วก็กรีดให้เป็นรอยเด้อจ้า จากนั้นเราก็สอดเก็บปลายริบบิ้นแบบเดิมจ้า มันก็สิหันไปทั่วดอกเลยจ้า ใช้เส้นเดียวเฮ็ดได้ทั้งดอกเลยจ้า พับริบบิ้นกลับแล้วก็กรีดจ้า แบบนี้เลย จากนั้นทำการสอดจ้า พับริบบิ้นกลับมาทางขวาจ้า แล้วก็กรีด กรีดให้เป็นรอยจ้า แล้วก็พับลงอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็กรีดให้เป็นรอยคือเก่า จากนั้นสอดเก็บปลายริบบิ้นจ้า พลิกริบบิ้นมาทางขวาแบบนี้จ้า แล้วก็กรีด แล้วก็พลิกกลับลงด้านล่างเนาะจ้า แล้วก็กรีดอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็เก็บปลายริบบิ้นเลยจ้า นี่ก็พับริบบิ้นมาทางขวาจ้า กรีดตามรอยของดอกเลยจ้า จากนั้นก็พับลงด้านล่างจ้า ก็กรีดอีกรอบหนึ่ง เส้นสุดท้ายนี่ให้เราทำการตัดเด้อจ้า ตัดให้มันพอดีกับตัวดอกจ้า จากนั้นก็สอดเก็บปลายริบบิ้นจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใบแบบที่สาม สำหรับดอกทิวลิปไผสิเฮ็ดใบแบบใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า งามทุกแบบเลย นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า